สวัสดีครับวันนี้มาพบมาพ้อกับต้นคนอีสานนะครับเนาะตัววันนี้ต้นคนอีสานที่พาพี่น้องมารีวิว ธนูครับธนูคันลอย ห้าสิบครับผม ใบพลาสติกครับชนิดบางสีแดงนะครับ หัวจะเป็นหัวกระสุนครับผมหวายหิน ครับผมมาถามฟังเสียงกันครับ ใส่จุฬาลำ ไอ สีเหลืองครับผมพอดีอาจารย์เพิ่นยังได้เสียงเงื่อนซาครับมาถามฟังเสียงกันเลยครับ ก็ประมาณซะนี่นะครับพี่น้อง เสียงเงื่อนใหญ่ ก็พอได้อยู่ครับ เฮ้ยปวดแขนครับผมนี่ครับ ก็ไว้ซ้ำนี้ครับผม เดี๋ยวสิเอาไปลองธนูครับจักหน่อย